สวัสดีค่ะ ในรียิปซีพยากรณ์ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งคำทำนายค่ะ คลิปนี้เราทำให้กับชาวราศีมีนที่เกิดในวันที่ สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ เป็นดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรามาดูกันเลยว่าปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีมีนเจออะไรกันบ้าง อ่า ขออนุญาตสับไพ่แทนนะคะ ขออนุญาตหยิบไพ่แทนสิบใบ ขอกุศลแห่งความดีงามนำทางเราได้พบกันค่ะ สามไม้เท้าค่ะ สี่ถ้วยค่ะ คุณกำลังมีความลังเลในการจะตัดสินใจการเริ่มต้นการขยับขยายนะคะ คิดเรื่องเงิน คิดเรื่องเงินอย่างเดียวเลย ตัดสินใจไม่ได้นี่คือเรื่องเงิน <laughs> แต่พร้อมจะลุยนะ สองดาบ อัศวินไม้เท้า แปดดาบ สามดาบ ประเด็นอะใจอะมันมีอยากจะลุยชาวราศีมีนอะแต่สถานการณ์หรือแบบว่าภาวะรอบข้างอะทำให้คุณแบบ ไม่กล้าตัดสินใจ แล้วก็มีความลังเล เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าดูตามจังหวะเวลาและโอกาสนะคะ ดูตามจังหวะเวลาและโอกาส ช่วงนี้ควรทำยังไง ควรนี้จะทำอะไร ช่วงนี้ควรพัก ช่วงนี้ควรหยุด หรือช่วงนี้ต้องทำยังไงนะคะ เอ่อ คุณจะมีเกณฑ์ในการ ขยับขยายเรื่องพื้นที่ค้าขาย พื้นที่ทำมาหากินนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในการติดต่อเจรจา แต่ถามว่าจะได้ไหมก็ตอบว่าได้นะ หรือว่าคิดจะเปิดหน้าร้าน คิดจะเช่าหน้าร้าน หรือคิดจะทำหน้าร้านก็ได้นะ เออ เพียงแต่ว่ามันจะคุ้มกับการลงทุนเปล่า เพราะว่าในบางสถานการณ์นะอาจจะทำ อาจจะมีเหตุทำให้ไม่ได้อยู่ร้าน หรืออาจจะมีเหตุจาก เอ่อ ปัจจัยภายนอกอื่นที่อาจจะทำให้แบบว่าไม่สะดวกในการที่จะต้องใช้หน้าร้านหรือเปล่า อันนี้ อันนี้ต้องไปพิจารณาดูดีๆก่อน แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราดูตามสถานการณ์จากสถานการณ์รอบด้านในช่วงนี้เนี่ยก็ยังตอบว่าจากนี้ไปถึงประมาณสักเดือนมีนายังไม่ควรจะลงทุน ชาวราศีมีนควรจะอยู่นิ่งๆ แล้วก็ไปใช้โซเชียล ดับเบิลยู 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 เข้ามาช่วยจัดการอันเนี้ยจะดีกว่า แต่ถามว่าหลังจากเดือนมีนาคมไปแล้วอ่ะ เอ่อ ก็มีเกณฑ์ในการที่จะขยับอีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่ว่า มันเหมือนกับว่าพอไปถึงตอนนั้นปุ๊บอะอาจจะเปลี่ยนใจหรืออาจจะมีความคิดว่าเอ๊ะ พอใช้โซเชียลเข้ามาช่วยแล้วอ่ะ มันจะเป็นช่องทางการหาเงินได้มากกว่า หรืออาจจะเปลี่ยนวิถีเปลี่ยนแผนอีก อันนี้ต้องไปดูนะ เออ ชาวราศีมีนคะ ปีนี้คุณจะมีปัญหาเรื่องระบบภูมิแพ้ แล้วอาการปวดหลังปวดข้อ ปวดสายตา อันนี้เป็นโรคประจำตัวของคุณในปีนี้เลยนะคะ โอเค เรามาดู เจาะลึกดวงการงานการเงินกันดีกว่าค่ะ การงานของชาวราศีมีน ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ราศีมีน ปังแค่ไหน สิบดาบ หกถ้วย The Lover สองเหรียญ และ Wheel of Fortune โอเคค่ะ ครึ่งปีที่ผ่านมาไม่ค่อย work เรื่องงานสักเท่าไหร่ ในที่นี้หมายความว่าอาจจะไม่ work ในในความหมายคือว่าอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มี ทำงานหนักเหนื่อย แล้วอาจจะแบบเป็นเงินหมุน เป็นเงินแบบ เงินหมุนเข้ามา คือแบบเหมือนเหนื่อยอะ ทำงานแล้วเหนื่อย แบบทำงานเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมในในช่วงหกเดือนที่ผ่านมา เดี๋ยวตอนเนี้ยมันจะเริ่มดีขึ้น มันจะเริ่มแบบเออมีช่องทาง มีโอกาส มีตลาด มีทางขยับขยาย แล้วก็เหมือนกับว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีคนมาช่วย คนรักเราอ่ะจะมาช่วยทำให้เราอ่ะเหนื่อยน้อยลง แล้วก็การเงินอ่ะจะดีขึ้น แล้วเหมือนกับว่าคนก็จะเหมือนกับเห็นคุณค่าเห็นผลงานเราอ่ะ เราก็จะตอบรับง่ายขึ้น อ่า นะ อันนี้เป็นดวงการงานนะคะ ดวงการเงิน การเงินของชาวราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นยังไงบ้างคะ เก้าดาบ อัศวินดาบ สองดาบ หกถ้วย Hierophant จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องกังวลมากหรอก เพราะว่าเดี๋ยวพระท่านคุณมีองค์พระมีมีกุศลมีผู้ใหญ่ค้ำคูณ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาคุณผ่านมาได้ก็ก็เพราะมีกุศลแล้วก็มีผู้ใหญ่ค้ำคูณนี่แหละ ในเรื่องการเงินของคุณน่ะมันก็จะมีข่าวดีนะ เดี๋ยวพอคุณมีการจัดระบบระเบียบชีวิตใหม่ มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอ่ะ การเงินมันก็จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยของดเว้นการทำธุรกรรมลักษณะของการทำ ประกันที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมือนเป็นนายประกันนะคะ ค้ำประกัน เซ็นค้ำประกัน อันนี้งดเว้นเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ การหยิบยืม การให้ยืม อันนี้ก็ขอให้งดเว้นนะคะ ขอให้ปีนี้ชาวราศีมีนประคองเรื่องการเงินตัวเองไปก่อนนะคะ สัก หกเดือน จริงๆปีนี้ทั้งปีเลยอะคือไม่อยากให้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 อะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินกับคน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องข้อตกลงไม่ตรงกันหรือผิด ผิดสัญญาเรื่องของการการ ตกลงให้ยืมกันแล้วจะเป็นปัญหาในอนาคตนะคะ อันนี้ฝากชาว ราศีมีนแก้ไขด้วยนะคะ ทีนี้เอ่อเดี๋ยวชาวราศีมีนในพื้นดวงอ่ะคุณจะมีเกณฑ์ในการขยับขยายเรื่องที่ทางเรื่องที่ทำมาหากิน เมื่อขยับขยายแล้วอะค่ะเอ่อถ้าเกิดตัดสินใจได้ว่าจะอยู่ตรงไหนทำอะไร สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้คุณทำในการเรียกยอดขายของคุณนะคะ ก็คือ คุณไปขายของที่ไหนให้คุณไปกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นั่นนะคะ ขอให้เขาช่วยเปิดทางแล้วก็ขอให้เขาส่งลูกค้าดีๆมาให้คุณเดี๋ยวคุณจะได้ยอดได้ได้ได้แบบได้ยอดอย่างแบบเกินความคาดหมายเลยแหละ จริงๆ จริงๆเราจะได้สายสัมพันธ์เก่าๆแบบเหมือนกับว่าติดได้คนที่ติดใจอะมาเป็นลูกค้าเก่าๆมาเป็นลูกค้าอีกในอนาคตเพราะฉะนั้นไปไหว้พระใหญ่ขอพรตรงนั้นมีศาลมีอะไรก็เหมือนมีเจ้าที่เจ้าทางอะไรก็ไปไหว้ไปบอกนะคะจะได้รับการตอบรับอือหือโอเค การงานการเงินไปแล้วค่ะเรามาดูความสัมพันธ์ความรักชาวราศีมีน สี่เหรียญ <laughs> เด็กถือเหรียญ Queen of Swords เด็กถือถ้วย Ace of Swords ปีนี้ในความสัมพันธ์น่ะถือว่าก็ยังได้อยู่ยังไปประคับประคองไปได้นะก็เอ่อ อาจจะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจในการเริ่มเริ่มต้นหรือการกลับขับเคลื่อนชีวิตในทางที่แบบว่าไปด้วยกันไปพร้อมกันนะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วอะในความสัมพันธ์เรื่องของความรักความอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนโสดยังไม่แต่งงานแล้วก็ใครที่เป็นคุณแม่ชาวราศีมีนปีนี้ต้องเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าคุณเหมือนต้องบริหารจัดการทุกอย่างแล้วคุณมีลูกเล็กหรือคุณมีลูกที่ต้องดูแลหรือมีส่วนร่วมในการต้องตัดสินใจอะไรให้กับเขาก็ปีนี้จะต้องเหนื่อยนิดนึงไปทั้งพ่อและเป็นทั้งแม่แล้วก็ลุกขึ้นมาลุยบริหารจัดการทำหลายๆอย่างในครอบครัวด้วยค่ะก็เป็นกำลังใจให้เนาะอ่า การงานการเงินความรักเรามาดูสุขภาพกันค่ะ เรื่องสุขภาพของชาวราศีมีนเนาะอ่าเป็นยังไงกันบ้าง ชาวราศีมีนเรื่องสุขภาพ ราชาไม้เท้าสิบไม้เท้า Lover สิบดาบแล้วก็หกถ้วยเตือนเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพหลังค่ะระบบหลังข้อกระดูกกล้ามเนื้อยกของหนักหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็เอ่อ ถ้าเกิดเป็นเป็นไปได้ถ้าเจ็บแล้วต้องรีบไปหาหมอรักษาแล้วมันจะดีขึ้นแต่ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะเป็นหนักนะคะในเรื่องของสุขภาพอันนี้เตือนมากกว่านะเกี่ยวข้องกับข้อกระดูกกล้ามหลังกระดูกกล้ามกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อเกี่ยวกับหลังนะคะโอเคการเงินการงานความรักสุขภาพครบแล้วอ่าเรามาดูกันว่าชาวราศีมีน ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะทำอะไรเป็นการเสริมดวง The Emperor ค่ะ Death ค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ อัศวินถ้วย แล้วก็ Lover โอเคค่ะ ชาวราศีมีนปีนี้นะคะ เสริมดวงให้ไปกับคนรัก ใครยังไม่มีคนรักก็ไปกับครอบครัวก็ได้ค่ะ สิ่งแรกที่ให้ไปทำนะคะ ก็คือว่าให้ไปไหว้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือด้วยกันนะคะ ให้ไปทำบุญ อุทิศให้กับศพไม่มีญาติผีไม่มีญาตินะคะ เออทำบุญแบบ อุทิศให้กับสิ่งเหล่านี้ไปด้วยกัน จะช่วยทำให้เสริมดวงในตรงนี้การเงิน นะคะ แล้วก็จะเปิดทางเรื่องช่องทางกิจการการทำมาหากินให้กับคุณ อันนี้แนะนำเลยค่ะ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะคะ ชาวราศีมีนปีนี้ไปไหว้รัชกาลที่ห้าก็ได้ค่ะ ไปไหว้พระพิฆเนศก็ได้ค่ะ ไปไหว้สายกษัตริย์ก็ได้นะคะ อ่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะขอพรท่านได้ แล้วก็อย่าลืมทำบุญให้กับสัมภเวสีผีไม่มีญาตินะคะ อันนี้ เรามาดูกันค่ะว่า สิบห้า วันสุดท้ายเนี้ยค่ะ เราชาวราศีมีนทำอะไรเสริมเพิ่มดวงเพื่อจะ ปรับเปลี่ยนดวงชะตาตัวเองในทางที่ดีขึ้นได้บ้าง ราชาไม้เท้า King of Swords Judgment <laughs> แผ่เมตตาค่ะ สิ่งที่ควรจะทำมากที่สุดชาวราศีมีนนะคะ ช่วงของการปรับเปลี่ยนดวงชะตา สวดมนต์แผ่เมตตาค่ะ สวดแล้วก็แผ่เมตตา อันนี้จะช่วยปรับเปลี่ยนดวงชะตา จะทำให้การงานกับสุขภาพในชีวิตอะดีขึ้น อันนี้รับรองได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ก็เป็น สิบห้า วันส่งท้ายเนาะ เพราะฉะนั้นก็ สามารถทำได้เลยตั้งแต่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าทำแล้วเนี่ยจะอย่างที่บอกจะส่งผลในเรื่องของการงานและก็เรื่องสุขภาพให้ดีขึ้นนะคะ ก็ฝากชาวราศีมีนไว้ ถ้าดูจากในดวงปีนี้นะ ชาวราศีมีนต้องเอ่อดู ช่วงจังหวะให้ดีๆ แล้วก็ตัดสินใจทำอะไรในช่วงจังหวะไหนก็คือดูสถานการณ์ แล้วก็ดูความเป็นไปได้ของดวงชะตาตัวเองของตัวเองอ่ะ คือเหตุดูดูเหตุปัจจัยปัจจุบันของตัวเอง เพราะว่าปีนี้จะมีการเกี่ยวพันกับคนการเจ็บป่วยในไข้ของคนในบ้านพอสมควรนะคะ อาจจะต้องเอาเวลาตรงนั้นไปดูแล เพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องดูแลแล้วก็วางแผนชีวิตดีๆนะคะ ก็โดยโดยรวมแล้วถือว่าโอเคใช้ได้ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็ฝากช่อง YouTube เนรียิปซีพยากรณ์นี้ไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็ช่วยกดถูกใจกด Subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าจะให้เป็นพระคุณมากๆ คือช่วยกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ เพื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ถือเป็นการสร้างกุศลสร้างบุญไปในตัว สำหรับชาวเพจในรียิปซีพยากรณ์ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมานะคะ อย่าลืมกดถูกใจแล้วกดติดตามมาไว้ด้วยนะคะ ก็ช่องทางการติดต่อของแม่หมอนะคะ ก็ มีไว้ให้ด้านล่างค่ะ ก็คือจะติดต่อได้ทางเพจเนรียิปซีพยากรณ์นะคะ แล้วก็สามารถ มี ไอ ดี ไลน์ ที่สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะในช่องทางข้างล่าง ก็ไลน์นี้จะเป็นไลน์ที่ไม่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็จะเป็นไลน์เป็นมาตรฐานที่จะใช้กับเนรียิปซีพยากรณ์แล้ว ดังนั้นก็มีอะไรก็ติดต่อเข้ามา หรือถ้าจะมีอะไรให้ช่วยหรือจะถามไถ่อะไร หรือว่าอยากจะรับคำทำนายเป็นการส่วนตัวก็ว่ากันไปค่ะ ก็เดี๋ยวติดต่อมาคุยกันอีกทีนึงเนาะ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาแล้วก็ดีใจที่แบบเออเออได้ทำอ่ะรู้สึกมีความสุขคลิปแรกๆราศีแรกๆไฟแรงมากก็จะคุยกันประมาณยี่สิบนาทีคลิปหลังๆก็จะเหลือสิบนาทีกว่าๆนิดนึงนะเดี๋ยวไว้คราวหน้าเอ่อจะเอาคลิปหลังเอาราศีหลังๆขึ้นมาทำข้างหน้าบ้างจะได้มีเวลามีแรงพูดเยอะกว่านี้นะคะก็เดี๋ยวถ้าสัปดาห์หน้าว่างอะค่ะจะมาทำเอ่อสิบสองนักกษัตริย์ให้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเผื่อจะได้ดูเป็นไกด์แนวทางแล้วก็เผื่อจะถ้ามันมีความเป็นไปได้ก็จะได้แบบเออเอ่อสามารถรู้อะไรเพิ่มเติมหรือให้ความรู้อะไรเพิ่มมากขึ้นได้ก็จะได้ช่วยกันแล้วก็เออจะได้ทำให้เราผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปด้วยกันแบบสวยๆนะคะโอเคก็ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ ดีใจค่ะที่ ตัดสินใจทำช่อง YouTube นี้เนาะเป็นความในใจมากเลยแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามที่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันก็หวังว่าดีใจที่แบบ วิชาความรู้ของตัวเองได้เป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยค่ะก็แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะกับในรียิปซีพยากรณ์ขอบคุณสุดครั้งค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ